ครับสวัสดีครับตอนนี้พบกันคลิปหนึ่งนะครับผม อ่าก็มาอยู่ที่ ริมโขงนะครับเขตพื้นที่ตำบลโนนหงส์อำเภอท่าพนมจังหวัดนครพนมนะครับ พื้นที่นี้นะครับตลอดเส้นทาง จักรยานริมโขงนั้นนะครับจะเป็นการเกษตรนะครับ อของพี่น้องชาวตำบลโนนหงส์ของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นปลูกพริกมะเขือนะครับอตอนนี้ก็เป็นมะเขือลายเนาะนะครับอันนั้นเป็น พริกนะครับในช่วงนี้ฝนก็ตกดีเสียเหลือเกินนะครับ จนจะทำให้น้ำท่วมขังนะครับ ก็ จะสร้างความเสียหายให้กับ มะเขือนะครับดีแต่ ยกล่องเอาไว้นะครับสวนลุงนบนั้นนะครับก็ยกล่อง กันน้ำไว้นะครับ ถ้าไม่ยกล่องนี้ตายแน่นอนนะครับ มะเขือกำลังงามนะครับสำหรับคลิปที่แล้วที่เราทำ ทาง เฟซบุ๊ก นะครับตอนนี้ก็ ถ่ายทำให้ดูทาง YouTube นะครับ ก็ ให้เพื่อนๆพี่ๆนะครับได้ดูนะครับเกษตรริมโขงนครพนมนั้น นะครับเป็นพื้นที่การเกษตรนะครับไม่ว่าจะเป็นข้าวโพดนะครับแตงกวานะครับหรือว่าจะเป็นถั่ว นะครับก็จะปลูกตามฤดูกาลนะครับ พื้นดินแห่งนี้นะครับก็จะ กับพริกด้วย การเกษตรมาโดยตลอดนะครับผม นี่คือแตงนะครับ อตอนนี้ก็กำลังขึ้นร้านเรียบร้อยแล้วนะครับออกดอกออกหมากออกผลนะครับ อีกสักประเดี๋ยวก็จะได้เก็บผลผลิตกันแล้วนะครับผม ดู ไปโซนนี้นะครับล็อกนี้ก็จะเป็นทางด้านข้าวโพดนะครับ ข้าวโพด ข้าวโพดหวานนะครับ ชมบรรยากาศนะครับนี่คือเกษตรริมโขงนครพนมครับ